ตรงนี้มันจะไปปฏิบัติธรรมยังไง ถูกไหมล่ะ เขาบอกว่าต้องรักษาศีลต้องมีศีลก่อนนะ มันจะมียังไงอะ ตรงนี้มันไม่ได้มี กูไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น มึงจะให้กูไปยึดมั่นถือมั่น กูข้างในกูไม่ได้ยึดอะไรเลย เออ กูไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย เขาบอก โอ๊ย ถ้าไม่มีศีลไม่ได้เหรอ เออ มึงก็ไม่มีไปของมึงอะ มึงก็ไปยึดถือเอา กูมันไม่ยึดแล้ว ตรงนี้มันไม่ได้ยึดอะไร ป้ายึดอะไรไหมตอนเนี้ย เออ แล้วจะต้องรักษาศีลไหมล่ะ เออ มันจะรักก็มันไม่ยึดตั้งแต่แรก ถูกไหมล่ะ จะไปรักษาบ้าอะไรอะ ไอ้ที่พูดมานี่ก็พูดไปก็จบไปอะ เออ ทีนี้ก็บอกว่าต้องปฏิบัติ มันจะปฏิบัติยังไงวะ ก็กูไม่ได้ยึด กูไม่ได้ทำอะไร กูไม่ได้ยึดอะไร แต่กูรู้หมดทุกอย่างอะ เออ มึงจะปฏิบัติอะไร มึงจะปฏิบัติยังไงอะ มึงจะไปเดิน บ้า มึงก็ไปเดินคนเดียว เหนื่อย กูนั่งกูก็สบายอะ เรื่องอะไรกูจะไปทรมานตัวเอง เออ ก็มึงยึดมั่นถือมั่นกันอยู่ไง มึงเชื่ออยู่อะ ตรงนี้กูไม่ได้เชื่ออะไร เออ กูเชื่อในสิ่งที่กูเห็นจริงๆ กูไม่เชื่ออะไรที่มึงพูดกันน่ะ มันไม่มีตัวตนในที่มึงนิพพานอย่างนั้นอย่างนี้ พญานาค กูไม่เชื่อเพราะกูไม่มีในสัญญาไง เออ กูไม่เคยเห็นน่ะ กูก็เลยไม่รู้จักว่านะพญานาคเป็นตัวยังไง กูต้องเห็นก่อนใช่ไหมล่ะ มันไม่มีรูปมีนาม ไม่มีในสัญญาเราอะ เออ พวกนั้นมันมีหมดอะ ผมนึกว่า เอา มึงจะรักษายังไงอะ ศีลน่ะ มึงจะปฏิบัติธรรมยังไง มึงจะละอะไรอะ กูไม่ได้ยึดตั้งแต่แรก มึงก็พูดไป เออ จะละนู่นจะละนี่ฮะ เออ ถ้าละนิวรณ์ได้หรือยัง เราต้องดูลม มึงกู มันก็ดูไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ลมหายใจมันก็หายใจอะ มึงจะไปละนิวรณ์อะไร กูไม่ได้ยึดตั้งแต่แรกนี่ กูไม่ได้ยึดอะไรเลย พวกมึงอะบ้ากัน มึงพลิกออกมาไม่เป็น เออ มึงหลงกันอยู่นั่นน่ะ แล้วมึงเชื่อด้วยนั่นน่ะ ต้องฝึกสติ มึงฝึกยังไงอะ กูก็มีสติอยู่เนี่ย กูไม่ได้ยึดถืออะไรด้วยนี่ อย่าบอกนะว่าป้าไม่มีสติ เออ ไม่มีสติเอาเงินมาให้ผมสัก 300,000 เนี่ย <laughs> รู้เลย รู้เลย เรื่องอะไรจะให้ <laughs> ก็นี่ไง เออ เขาก็พยายามฝึกสติ รักษาสติ กูไม่ได้รักษาอะไรเลยนี่ พูดไปก็จบไปเนี่ย ก็เห็นตัวเองไม่ได้หลงอะไร มีแต่พวกเธอน่ะหลง ไม่รู้เรื่องอะไรเต็มกระบาลอยู่น่ะ วังวนอยู่ในวัฏฏะตรงนั้นน่ะ เออ มันก็เลยไม่ มีแต่ความคิดเต็มกระบาลอยู่ ไม่รู้ว่าตัวเองคิดปรุงแต่งอะไร ไม่เห็นตัวเองได้นั่นน่ะ หลงอยู่ในความรู้หมดเลย หลงในความคิดแล้วก็หลงรู้อย่างนั้นน่ะ เออ พยายามแบกศีลแบกธรรมนู่นนี่นั่น พยายามปฏิบัติ ตรงนี้จะปฏิบัติยังไงป้าจี ป้าหนู ปฏิบัติยังไง
ปฏิบัติไม่ได้
เออ ก็มันไม่ยึดตั้งแต่แรกอะ มันไม่ได้ยึดถืออะไร มันจะไปปฏิบัติยังไง นึกออกไหมฮะ คำว่าไม่ยึด มันก็รู้อะ มันถึงพูดออกมา คือข้างในป้ายึดอะไรไหมตอนเนี้ย เออ ไม่ได้รักษาอะไรไว้ใช่ไหมล่ะ เออ แล้วรู้ตัวไหมล่ะ เออ นี่ไงมันก็รู้ตัวของมันอย่างเงี้ย อย่าบอกนะว่าไม่รู้ตัว ถ้าบอกว่าไม่รู้ตัวนี่ ผมจะให้เอาหัวโขกแผ่นในนี่เลยนะ เออ นี่ไงคนมันไม่เข้าใจธรรมะพุทธเจ้านะท่านสอนให้พลิก พลิกออกมาจากการปรุงแต่งจากโลกิยะนั้น พวกมึงปฏิบัติกันมึงเชื่อกันจริงๆกันน่ะหลวงปู่หลวงตาหลวงบ้าหลวงบอตอนมึง กูไม่ได้ยึดถืออะไรเนี่ยกูเลยไม่มีหลวงปู่หลวงตากูพูดได้หลวงปู่หลวงตากูก็ปรุงแต่งขึ้นมาได้ แล้วตอนยังไม่แก่เขาเรียกหลวงปู่หลวงตาไหม <laughs> พอแก่เขาเรียกใช่ไหมเขาเรียกไปตามสมมุติไอ้แต่พวกมึงเชื่อสมมุติยึดสมมุติจริงๆ เชื่อจริงๆ ต้องรักษาศีลต้อง อาราธนาศีลต้องมีพิธีกรรมมีมึงยึดไปแล้วมึงยึดมั่นถือมั่น พุทธเจ้าว่ามันไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่น มันไม่มีตั้งแต่แรกมึงถอยไม่สุดหยุดไม่เป็นเห็นไม่ได้มึงพลิกออกมาไม่ได้เพราะกูตถาคตดับไปเลย พวกมึงก็ได้หลงกันต่อต้องเจอตถาวิทย์ ต้องเจออาจารย์วิทย์เท่านั้น จับพลิกเลย พลิกให้เห็นเลย แล้วให้เกิดปัญญาด้วยอย่าหลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นมันตรงนี้มันจะยึดถืออะไรมันไม่มีรูปไม่มีนามคุณจะยึดยังไง ถูกไหมล่ะคุณปรุงแต่งไปแล้วคุณเชื่อไปแล้วเนี่ยคุณก็เลยมีรูปมีนามแล้วคุณก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆมัน จะต้องละนันทีละอารมณ์ละนิวรณ์เดี๋ยวกูถีบแม่งสักทีมึงละมึงยังไง กูไม่ได้ยึดตั้งแต่แรกมันต้องวะละไหมล่ะ ถูกไหมล่ะก็กูไม่ได้ถือมาให้หนักอ่ะกูถืออย่างเงี้ย เนี่ยกูถืออย่างเงี้ยแล้วกูก็วางเนี่ยกูถือขึ้นมาแล้วกูกดรีโมททีวีแล้วกูก็วางโดยธรรมชาติอยู่แล้ว พวกมึงอ่ะเอามาอย่างนี้มาถือไว้แม่ง3 วันอ่ะจนหนัก แล้วมึงก็หาวิธีวางกันนะ ต้องปล่อยวางกันนะไอ้บ้า หลงกันอยู่อย่างเงี้ย บนโลกใบเนี้ย แล้วเข้าใจว่าเป็นธรรมะจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ต้องสำรวม ต้องละจริตไหมล่ะเอ้า ไอ้เวรคนเราพื้นฐานชีวิตเหมือนกันไหมนิสัยเหมือนกันไหมคนนะ แต่มันอยากให้เป็นอย่างที่มันคิดอ่ะ มันจะเอาตัวมันเป็นบรรทัดฐาน คือเขาตดไม่เหม็นมันก็จะให้เขาตดไม่เหม็นเหมือนมัน ถ้ามันตดเหม็นมันก็จะให้เขาตดเหม็นตามมันน่ะ คือมันพยายามที่จะเอาคนอื่นเป็น ให้สมใจมันน่ะ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะ ก็มึงมัวแต่หลงอยู่นั่นน่ะมึงมัวแต่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่ มึงถามอยู่นะว่าทำไมอาจารย์ต้องเป็นอย่างนี้ทำไมพูดจาไม่เพราะมึงยึดมั่นถือมั่นอยู่นะมึงไม่เคยปล่อยเคยวางมึงไม่เคยเห็นตัวเอง กูพูดไปอย่างนั้นอ่ะผมพูดไปอ่ะ กระแทกแดกทันมึง ยังไม่วางมึงยังยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ผมพูดแล้วยึดไปก็เป็นทุกข์ ถูกไหมก็ตัวเองไม่เคยปล่อยเคยวาง ไม่เคยปล่อยเคยวางก่อนไงมันเลยไม่เห็นว่าตัวเองยึด ใช่ไหมล่ะฮะ แล้ววันหนึ่งอ่ะมึงจะรู้ว่ามึงไม่ต้องปล่อยต้องวางเพราะมึงไม่ยึดตั้งแต่แรกถ้ามึงเห็นว่ามึงไม่ยึดตั้งแต่แรกเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด นั่นแหละมึงเป็นปัญญาแล้วมึงจะไม่มีการปล่อยวางอีก มึงจะไม่มีใครกระทำอะไรอีก เพราะมึงยังยึดอยู่ไงมึงก็เลยมีการกระทำอย่างนี้ดีอย่างนี้ไม่ถูกอย่างนี้ถูกเอ้ยอาจารย์ทำไมต้องพูดอย่างนี้อาจารย์พูดจาอย่างนี้ตอนนั้นเป็นนี้ตอนนี้ มันมีคนมาคอมเมนต์ผมว่าโอ้ยสอนธรรมะธรรมะหากินรวยโอ้ยเวรเขาดูโง่เฮงเขาดูไอ้ ฮวงจุ้ยเขารวยกว่ากูอีกดูกันเป็นล้านอยู่นะหมอลักษณ์ฟันธงอ่ะ ถูกไหมเขาสอนเดินอะไรนะสอนไอ้คิดบวกคอร์สหนึ่งอ่ะ เท่าไหร่ หมอดูหมอเดาถูกไหม เท่าไหร่ขายแล้วตัวลงหลอกไปสร้างพญานาคไป ทำกฐินพระป่ามันเท่าไหร่ เห็นไหมล่ะ ผมบอกว่าสอนผมอาชีพสอนธรรมะที่แล้วมึงมันยุ่งอะไรกับกูเนี่ยอิจฉาหรือไง มึงจะไม่ให้กูรวยบ้างเหรอเมื่อก่อนบอกว่าผมเป็นยามรปภ.ขายลูกชิ้นตอนนี้ ขายธรรมะจนรวยเอ้าก็กูช่วยคนให้คนพ้นทุกข์ให้คนหลุดพ้นทำไมกูจะไม่รวยชีวิตกูจะดีกว่านี้รวยขึ้นกว่านี้ เพราะเป็นธรรมะชั้นสูงลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะใช่ไหมเหมือนป้าจจีจะทำบุญกับผมเท่าไหร่นะ 5,000 ใช่ไหม
ก็ครั้งละพัน
5,000 รับปากกันนะเมื่อกี้เนี่ยพลาดแล้วนะ
ใช่ ผ่อนส่งอาจารย์
ถ้าผ่อนส่งต้องเป็นแสน เริ่มใจไม่ดีแล้ว ก็ผมบอกว่า เนี่ย คนมันคิดไปเรื่อยเปื่อยมันไม่ไปว่าพวกนั้นมันมาว่าผมทั้งๆที่ธรรมะผมเนี่ยสมบัติเป็นสมบัติที่แพงที่สุดนะไม่มีราคานะ สมบัติที่คุณจะได้ไปอ่ะให้มันเป็นสมบัติแต่ ที่มันเป็นมูลค่าที่มัน หาราคามาเทียบเคียงไม่ได้ นะฮะ คือผมไม่ได้ไปนั่งสอนธรรมะแบบคนโลกโลกพวกนั้นใช่ไหมนั่งคุยอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ทำให้คนหลุดพ้นจริงๆอ่ะมีแต่จำแล้วก็ไปแบกไปยึดถือกัน ผมอะชี้ให้คนอ่ะ สอนให้คนพ้นออกไปจริงๆพ้นจากความเป็นตัวตนความอยากยึดมั่นถือมั่นจากตัณหาอุปทานให้พ้นไปเลยไม่ได้ให้มายึดติดสมมุติบัญญัติ ไม่ได้มายึดติดขันธ์ห้าแค่อาศัยมันอาศัยสมมุติบัญญัติอาศัยขันธ์ห้าเพราะชีวิตที่เหลือเราแล้วก็เดินในองค์มรรคนั่นแหละเส้นทางสัมมาทิฏฐินั่นแหละคิดดีทำดีพูดดี ในการประกอบอาชีพใช่ไหม จะมาเอาตัวอย่างผมไม่ได้ผมสอนธรรมะผมก็แทกไปผมพูดไม่เพราะให้คนเห็นอารมณ์ตรงนี้มันเป็นด่านแรกที่คุณต้องผ่านแค่นั้นเองเพราะคุณยึดมั่นถือมั่นไงคุณก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมต้องพูดอย่างนั้นอย่างนี้ ใช่ไหม ฟังไว้ก่อน ฟังไปก่อนพระเอกจะมานั่งเล่าเรื่องให้ฟัง ทีลิเกนี่ชอบกันเหลือเกินแม่ยกอ่ะ เสียเท่าไหร่ก็เสีย ทีอย่างนั้นไม่ไปว่าเขานะ ไอ้บ้าคนพวกเนี้ย คิดสมองขี้เลื่อย ตอนนี้สงบยังอ่ะ เห็นไหมล่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย มันพ้นรูปพ้นนามไป สิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นสิ่งสมมุติปรุงแต่งหมดแล้วเราหลงอยู่ในกองสมมุติหมดมันเลยมีทุกอย่าง มันเลยอยากรู้ไปเรื่อย ตรงนี้มันสงบไปเลยมันไม่มีอะไรให้รู้หรอก ก็มันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วหลงไปทั้งนั้นน่ะหลงรู้หลงความรู้ตอนนี้มันรู้อะไรอ่ะ
ไม่ต้อง
ฮะ
รู้อะไร
มันไม่ต้องรู้อะไรเลยใช่ไหม แต่มันรู้ทุกอย่างใช่ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะแล้วมันไม่ต้องจำอะไรไว้ด้วย ไม่ต้องเก็บอะไรไว้ด้วย นี่ไง มันไม่ได้รักษาอะไรด้วย คือมันไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละมันไม่ได้รักษา มันสบายอย่างเงี้ยมันจะอยู่แบบใจมันจะสงบวิเวกของมัน วันๆเราก็จะอยู่แบบ ไม่มีเรื่องราวอะไรเข้ามา ทุกข์มานั่งปรุงแต่งอะไรอยู่แบบ สบายๆอยู่แบบตื่นรู้อ่ะมีครบหมดอ่ะ องค์ห้าวิตกวิจารปิติสุข อุเบกขา เพราะเราไม่ได้ไปนั่งหลับตาเลยเราเป็นปัญญามันก็เป็นอุเบกขาเลย มันวางเฉยเลยแต่มันก็มีความคิดนึกตึกตองเป็นเรื่องปกติมนุษย์คนยังไม่ตาย ถูกไหมล่ะจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ ปิติสุขก็มีเวลากินอาหารก็มีความสุขใช่ไหมฤทธิ์หอมดอกไม้ เหม็นก็มีความทุกข์แค่นั้นแหละทำคู่มันหนีไม่พ้นหรอก เรื่องอะไรกูจะไปดมของเหม็น ฉลาดแล้วนี่ถูกไหมล่ะ ป้าตะจีของหอมก็ดมดิ มันมีดีต่อสุขภาพอ่ะใช่ไหมล่ะฮะ เรื่องอะไรจะไปกินของไม่อร่อยกินของอร่อยดีต่อขันธ์ห้าเราองค์ประกอบมีความสุขทางใจด้วยใช่ไหมก็มันก็ไม่เที่ยงอยู่แล้ว มันมีเหตุปัจจัยให้สุขก็สุข แต่เราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นนี่ถูกไหมล่ะแค่อาศัยใช้ไปไม่ได้ปฏิเสธมันนี่ พุทธเจ้าก็บอก บนโลกใบนี้มันมีทั้งสุขและทุกข์นะตามเหตุปัจจัย เธอปฏิเสธมันไม่ได้หรอก มันมีเหตุปัจจัยขึ้นมามันก็เป็นของมันอย่างนั้น เราก็ใช้ไปตามเหตุปัจจัยนั่นแหละเราไม่ตกเป็นเครื่องมือมันเป็นทาสมันก็เท่านั้นแหละเมื่อเรามีปัญญาเราไม่หลงเข้าไปในสัญญา ความเป็นตัวตนตรงนั้นแค่นั้นเอง นี่ไง แล้วตามหาอะไรไหมทีเนี้ย จะต้องไปปฏิบัติธรรมอีกไหม ไปเดินจงกรมกับเขาก็ได้ไปแบกศีลแบกธรรมนั่น ให้มันหนักให้มันทุกข์ ตรงนี้มันไม่ต้องแบกอะไร มันรู้เฉพาะตนไปบอกใครก็ไม่ได้ใครจะไปถามว่ามันเป็นยังไงจะตอบเขายังไง ก็มันไม่มี สมมติบัญญัติมันไม่มีรูปไม่มีนามจะปรุงแต่งยังไงวะตรงเนี้ย จะบอกว่านิพพานหลุดพ้นนู่นนี่นั่น จบกิจอะไรมันก็ปรุงแต่งทั้งนั้นไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ารู้เฉพาะตน ปัจจัตตัง ใช่ไหมป้าสจี
ใช่ค่ะ
ลองทำอย่างนี้สิ เนี่ยป้าหนูลองทำสิ นี่ไงตอนนี้เริ่มกล้าทำแล้วเนี่ย <laughs> โอเค นั่นแหละ ที่นี่ของจริงมาต้อง พลิกออกจากโลกิยะเป็นโลกุตระแล้วก็อย่าประมาทในธรรมเดินต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ปฏิญาณตนแล้วก็ อธิษฐานจิต เพราะว่าเพื่อความไม่ประมาทในธรรม เพื่อความไม่ประมาทในครูบาอาจารย์ ไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ เพื่อจะให้มโนกรรมเนี่ยเมื่อเราเห็นเส้นทางแล้วเราจะล้างเชื้อมันให้หมดเดินในองค์มรรคนะฮะมีสัจจวาจาแล้วก็เดินไปตามเส้นทางของมรรคมีองค์แปด มีประสบการณ์ไปเรื่อยจนเราทำลายตัวนี้หมด คือป้าเห็นแล้วตอนนี้เห็นสิ่งที่ เหนือสมมุติบัญญัติ รู้แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องเดินต่อปัญญา เพราะนี่มันเป็นขั้นที่เราต้องเดินทางนะ ต้องเก็บรายละเอียดไปเยอะ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยพุทธจำแลงมันเกิดได้เสมอ ความรู้อ่ะมันจะหลอกเรา อย่าหลงมัน โอเคก็ stop ก่อน